ครับเรามาแกะกล่องตัว POCO F7 นะครับ ตัวนี้สี silver หรือว่าสีเงินนะครับ ขนาดแรม 12 ROM 256 GB นะครับ เพิ่งเปิดตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ นะครับตัวกล่องนะครับ ก็มี POCO F7 นะครับโลโก้ POCO แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ตัวนี้ราคาช่วงโปรโมชั่นก็จะถูกกว่าราคาปกตินิดนึงนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนหลายคนซื้อในช่วงโปรโมชั่นนะครับ นะครับ ด้านในนะครับ ก็จะมีตัวกล่องสำหรับเคสแล้วก็คู่มือเข็มเชื่อมต่อซิมนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นะครับเข็มเชื่อมต่อซิมนะครับ แล้วก็คู่มือแล้วก็เคสนะครับ เป็นเคสแบบนิ่มนะครับ สีทึบนะครับ หากใครต้องการเน้นสีตัวเครื่องนะครับ ก็จะไม่จำเป็นต้องใส่เคสก็ได้นะครับ ครับในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น Snapdragon 8s Gen 4 นะครับ POCO F7 แบตเตอรี่ 6,500 mAh นะครับ ขนาดหน้าจอใหญ่พอสมควรนะครับ 6.83 นิ้ว หน้าจอ 1.5K นะครับ 120 Hz AMOLED นะครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กันน้ำ IP 68 นะครับตัวนี้ นะครับตัวเครื่องมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ชาร์จก่อนนะครับ ก็แถมหัวชาร์จ 90 วัตต์นะครับ มาในกล่องนะครับ นี่ครับ เป็น Type O นะครับ USB A นะครับ แล้วก็สายชาร์จ A to C นะครับ ก็แถมมาให้ครบนะครับ เรามาดูตัวเครื่องนะครับ กรอบโลหะนะครับ หน้าจอแบบแฟลตปกตินะครับ ติดตัวฟิล์มกันรอยแบบบางมาจากโรงงานนะครับ เป็นฟิล์มพลาสติกธรรมดานะครับ ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ด้านนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีพอร์ต Type C ถาดใส่ซิมนะครับ ก็ลำโพงนะครับ แล้วก็ไมค์ ด้านบนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีไมค์หนึ่งตัวนะครับ ด้านหลังสวยดีนะครับ เป็นตัดสองสีนะครับ แล้วก็มาดูกล้องไฟแฟลชแยกออกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็มีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มลดเสียงนะครับ นะครับ ตัวเครื่องตัวสวยน้ำหนักพอสมควรนะครับ วัสดุดีนะครับ กับราคา 10,000 ต้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูนะครับ นะครับ POCO Powered by Android นะครับ ตัวนี้เป็น HyperOS นะครับ ตามปกติของ Xiaomi Redmi POCO นะครับ นี่ครับ Powered by Xiaomi HyperOS นะครับ ก็ตั้งค่าเหมือนกับตัว Xiaomi Redmi POCO ปกติทั่วไปแล้วนะครับ หลายคนก็ ตั้งค่ากัน เป็นอยู่แล้วตามปกตินะครับ ก็ทำตามขั้นตอนที่ระบบแนะนำนะครับ นะครับ ก็สแกนลายนิ้วมือได้ปกติบนหน้าจอนะครับ ตั้งค่าใหม่ได้นะครับ เพิ่มได้ ตั้งค่าฟอนต์แนะนำมีสารนะครับ สวยดีนะครับ นะครับ รูปแบบนะครับ คลาสสิกก็ได้ เด่นจากแอปก็ได้นะครับ สัมผัสหน้าจอปุ่มต่างๆก็ได้แล้วแต่ความสะดวก ตั้งค่าง่ายนะครับสำหรับตัว iOS เหมือนกับ Android ทั่วไปที่หลายคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ กรอบจอบางดีนะครับ ใครต้องการปกป้องตัวเครื่องก็หาเคสมาใส่หรือว่า ซื้อกระจกกันรอยเพิ่มเติมก็ได้นะครับ แต่ใครต้องการโชว์สีลวดลายตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังฝาเครื่องก็ไม่จำเป็นต้องใส่เคสนะครับ ก็ใช้เวลาเตรียมระบบนิดนึงนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ตามสายซิมอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ หลายคนคุ้นเคยกับ POCO อยู่แล้วก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนักในส่วนของตัว UI นะครับ เนื่องจากเป็น iPOS กันหมดแล้วนะครับ นี่ครับ โหลดเข้าสู่หน้าจอหลัก สวยดี คลีนดีนะครับ ส่วนควบคุมก็ตามรูปแบบ iPOS นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เราได้มาเวอร์ชันล่าสุดเป็น Android 15 iPOS เวอร์ชัน2 นะครับ ก็เดี๋ยวลองเช็คอัปเดตเพิ่มเติมต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แต่เปิดเครื่องออกมาได้เป็น Android 15 แล้วก็ iPOS 2 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจ POCO F7 ก็ดูในตะกร้าได้ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ ราคาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ